สวัสดีครับ ช่องประสงค์ นนท์แก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผม พามาดูพามาชมนะครับผมพามาทาน อาหารอร่อยครับผมนะครับ ที่ตลาดไทครับผมนะครับ ขาหมูตอกซุงบางรักรุ่นที่สามนะครับผมนะครับ ต้นตำรับสองสี่เก้าแปดครับผมนะครับนี่ครับผม จำหน่ายขาหมูพะโล้ยกทั้งขาครับผมนะครับนี่ครับผมข้าวขาหมูนะครับผมนะครับ ตำนานขาหมูนะครับตอกซุงบางรักเจ้าเก่าสองสี่เก้าแปดครับผมนะครับนี่ครับผม ข้าวขาหมูนะครับเนื้อหนังห้าสิบบาทข้าวขาหมูเนื้อล้วนนะครับห้าสิบบาทข้าวกากิ หกสิบบาทครับผมนะครับมีป้ายบอกไว้ชัดเจนนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดชอบรับประทานข้าวขาหมู หรือว่าจะเป็นนี่ครับผมนะครับ ต้มจืดนะครับผมแกงจืดมะระซี่โครงหมูครับผมนะครับแกงจืดหัวไชเท้าซี่โครงหมู ขาหมูตอกซุงรวมมิตรครับผมนะครับ ข้าวขาหมูครับก็ขอเชิญได้ที่ ร้าน ข้าวขาหมูตอกซุงบางรักรุ่นที่สามต้นตำรับสองสี่เก้าแปดนะครับผมนะครับ ตอกซุงบางรักที่ตลาดไทนะครับผมสาขาตลาดไทยินดีต้อนรับและให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมนะครับ ร้านข้าวขาหมูตอกซุงบางรัก ยินดีต้อนรับและให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมนะครับ ตลาดไทไม่เคยหลับครับผมนะครับบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ นี่ครับผมนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผมน่ารับประทานมาก สุดยอดนะครับผมนะครับขายดีมากนะครับการันตีความอร่อยด้วยครับผมนะครับ สุดยอด signature ของตลาดไทครับผมนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผ่านไปผ่านมาตลาดไท ก็ขอเชิญแวะมาชิมนะครับแวะมาชมนะครับผม แวะมาทาน อาหารดีนะครับผมร้านดังนะครับผม ข้าวขาหมูตอกซุงบางรักครับผมนะครับนี่ครับผม หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผมนะครับ นี่ครับผมนะครับมีครบครับผมนะครับ ข้าวสวยนะครับผมข้าวหอมมะลิอย่างดีครับผมนะครับ อันนี้เป็นเครื่องเคียงครับผมนะครับ ก็จะมีพริกขี้หนูสวนนะครับสวนหอมนะครับผมกระเทียมนะครับผม น้ำส้มนะครับน้ำปลานะครับผมนะครับมีครบครับผมนะครับ การันตีความอร่อยนะครับสดสะอาดปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคขอเชิญได้ที่ร้าน ข้าวขาหมูตอกซุงบางรักรุ่นที่สามนะครับผมต้นตำรับสองสี่เก้าแปด รุ่นที่สามครับผมนะครับนี่ครับผมก็จะมี แกงจืดนะครับผมนะครับมะระซี่โครงหมูครับผมนะครับ signature เช่นกัน แกงจืดหัวไชเท้าซี่โครงหมูครับผมนะครับ ขาหมูตอกซุงรวมมิตรครับผมนะครับนี่ครับผมนะครับ ข้าวขาหมูนะครับผมนะครับนี่ครับผมร้านเราเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งครับผมนะครับนี่ครับผมนะครับ มาทางด้านนี้ครับผมก็จะเป็นสเต็กคุณชายครับผมนะครับสเต็กคุณชายก็จะมีสเต็กปลาทอดสเต็กปลาย่าง สเต็กไก่พริกไทยดำนะครับสเต็กหมูพริกไทยดำสเต็กแฮมสเต็ก pork chop ครับผมนะ ขอเชิญได้ที่ร้านสเต็กคุณชายครับผมเบอร์โทรตามนี้เลย แคปหน้าจอได้เลยนะครับ ช่องประสงค์ นนท์แก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี พามา ทานอาหารอร่อยนะครับผมร้านดีร้านดังที่ตลาดไทครับผมนะบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆวันนี้พบกันเช้าวัน พุธนะครับผมที่ สิบเจ็ด ธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกากับ สามสิบห้า นาทีครับผมนะครับนี่ครับผมนะครับ เกาเหลาเลือดหมูนะครับก๋วยจั๊บน้ำใสโจ๊กเยาวราชร้านโกบีครับผมนะครับ นี่ของแท้ครับผมนะครับ การันตีความอร่อยเช่นกัน อาหารดีร้านดังนะครับการันตีความอร่อยครับผมนะครับ เกาเหลาเลือดหมูนะครับห้าสิบหกสิบก๋วยจั๊บน้ำใสห้าสิบนะครับผม เส้นหมี่น้ำใสทรงเครื่องเกี๊ยวหมี่ทรงเครื่องข้าวต้มทรงเครื่องโจ๊กหมูครับผมสี่สิบห้าสิบ เบอร์โทรตามนี้เลยครับผมนะครับ แคปหน้าจอได้เลยนะครับเกาเหลาเลือดหมูก๋วยจั๊บน้ำใสโจ๊กเยาวราชครับผมนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นสเต็กคุณชายครับผมนะครับ signature ตลาดไทครับผมนะครับนี่ครับผมอาหารจานเดียวครับผมนะครับ ข้าวยำไก่แซ่บนะครับผมข้าวสเต็กหมูพริกไทยดำสเต็กปลาทอดครับผมนะครับนี่ครับผม มาดูมาชมนะครับผมทางด้านนี้ก็จะเป็น ครัวบินหลาครับผมนะครับนี่ครับผมครัวบินหลา ร้านบินหลาอาหารปักใต้บ้านเราครับผมนะครับถึงเครื่องถึงใจไม่ต้องไปถึงคอน ข้าวแกงปักใต้นครศรีธรรมราชนะครับ ครัวบินหลาดงครับผมนะครับนี่ครับผม เมนูวันนี้ครับผมผัดลูกชิ้นครับผมนะครับไข่ดาวนะครับผัดกะเพรานะครับผมผัดหน่อไม้ ผัดขิงนะครับขิงผัดไก่นะครับหน่อไม้ผัดเนื้อครับผมนะครับ นี่ครับผมผัดถั่วนะครับผมนะครับ เยอะแยะมากมายคั่วกลิ้งหมูไก่นะครับมีครบหมูไก่เนื้อครับผมพะโล้นะครับผมนะครับนี่ครับผม สุดยอดนะครับผมนะครับ อันนี้ครับผมนะครับ signature เช่นกันครับผมนะครับซี่โครงครับผมนะครับแกงซี่โครงนี่อร่อยมากน้องแอชชอบมากครับผมนะครับ ไข่พะโล้ไข่ต้มนะครับผมผัดผักบุ้งไฟแดง ผัดเต้าหู้นะครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดที่ชอบรับประทานอาหารใต้รสจัดนะครับผม ข้าวแกงปักใต้บ้านเรานะครับครัวบินหลาดงครับผมข้าวแกงปักใต้นครศรีธรรมราช ยินดีต้อนรับและให้บริการครับผมนะครับมีทีมงานน้องๆนี่ครับผม ครัวบินหลาใส่เสื้อทีมสีขาวนี่ครับผมครับ สดสะอาดปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคครับผมนะครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ น้ำพริกกะปินี่ฟรีนะครับผมน้ำแถมฟรีนะครับ ผักนี่ครับผมผักแก้มนะครับผมน้ำพริกกะปิพริกน้ำปลานะครับผมนะครับ แตงกวานี่ น้ำซุปฟรีเช่นกันนะครับผมน้ำพริกกะปิน้ำซุปฟรีครับผมนะครับ signature เลยครับผมนะครับครัวบินหลาครับผมนะครับของแท้ครับผมนะครับ ข้าวสวยนะครับผมนะครับข้าวหอมมะลินะครับผมนะครับ นึ่งกันร้อนๆนะครับหุงกันร้อนๆครับผมนี่ครับผมบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดที่ชอบรับประทานอาหารปักใต้บ้านเราก็ขอเชิญได้ที่ ครัวบินหลาดงครับผมนะครับ น้ำพริกกะปิฟรีนะครับผมน้ำปลาฟรีนะครับผมผักแก้มนะครับผมน้ำซุปฟรีครับผมนะครับสุดยอดมากครับผมนะครับ นี่ครับผมนะครับบรรยากาศ ค้าขายดีมีกำไรงามๆมีมากมายหลากหลายเมนูครับผมนะครับ นับไม่ถ้วนนะครับผมนะครับผัดเปรี้ยวหวานนะครับผมแกงพะแนงนะครับผมนะครับนี่ครับผม ผัดเต้าหู้นะครับผม สุดยอดนะครับผมข้าวแกงปักใต้บ้านเราครับผมไม่จะไปถึงคอนนะครับผมนะครับ นี่ครับผม เบอร์โทรตามนี้เลยแคปหน้าจอได้เลยนะครับครัวบินหลาดงนะครับถึงเครื่องถึงใจ ไม่ต้องไปถึงคอนครับข้าวแกงปักใต้นครศรีธรรมราชครับผมครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผม ที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆมาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ